สวัสดีค่ะทิพย์นะคะจากร้าน M Japan 2021 ค่ะ ก็มาพาพี่ๆมาดูนะคะ วันนี้ก็มีของเข้าใหม่ค่ะสำหรับพี่ๆนะคะที่สอบหาถามหานะคะปั๊มพ่นยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลากหลายรุ่นนะคะ แล้วก็รวมถึงปั๊มน้ำด้วยค่ะ วันนี้มีเข้ามาใหม่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโอลิเปียค่ะ OS 25นะคะ ก็ปั๊มพ่นยานะคะ ส่งราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 2,500 บาทประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นมารุยาม่านะคะ MS 410ค่ะ ตัดหญ้านะคะ เราก็มีราคาส่งปกตินะคะ ราคาส่งนะคะ เริ่มต้นที่ 30 ตัวค่ะ ก็เป็นงานคละนะคะ คละยี่ห้อค่ะ อย่างเนี้ยบันมาประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นสติลนะคะ สติล FS นะคะ 26 นะคะ ตัวนี้ ก็มีรานีนะคะ เป็นรานีมีโรบินมาด้วยนะ นิดนึงนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นงานคาเกตนะคะ ก็แต่ว่าถ้าเป็นอะไหล่นะคะ ที่อุปกรณ์แบบไม่ครบแบบก้านหักงออย่างเงี้ยก็ตีเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ มากีต้ามีมากีต้าโรบินเคียวริสนะคะ หลากหลายยี่ห้อนะคะ ก็ไปดูสินค้าหน้าร้านได้ค่ะ ชุดนี้นะคะจะถึงไทยประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะคะ แต่ว่าตัดหญ้าหน้าร้านมีสินค้าตลอดปีนะคะ ตอนนี้ก็เรือยนต์ก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำโคชินค่ะ สภาพค่อนข้างโอเคนะคะ อาจจะมีบางตัวที่เป็นอะไหล่แล้วก็ตีเป็นราคาอะไหล่ไปนะคะ ก็อันนี้พ่นยายังของเข้ามาไม่ค่อยเยอะค่ะ ช่วงนี้ เดี๋ยวทิพย์จะมาอัปเดตให้เป็นช่วงๆนะคะ